สวัสดีครับ มาดูแป้งสำเร็จรูปนะครับ อันนี้คือสูตรไม่ใส่ไข่นะครับ สูตรเจนะครับ แป้งสำเร็จรูปของเรานะครับ อันนี้ผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สูตรเจนะครับ ไม่ใส่ไข่นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อทางเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็ทางไลน์นะครับ หรือว่าจะสั่งทาง Lazada ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ มาดูวิธีนวดแป้งปาท่องโก๋นะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ 1 กิโลนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผงฟูนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ หรือแป้งขนมปังก็ได้นะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาร่อนรวมกันนะครับ ปาท่องโก๋นะครับ สำคัญทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็จะร่อนแบบนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาผสมเครื่องนะครับ นะครับเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมเครื่องนะครับ มาต่อนะครับวิธีผสมเครื่องนะครับ แป้ง1 กิโลนะครับ ยีสต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าอากาศร้อนก็ยิ่งไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อันนี้ยีสต์นะครับให้เห็นดูก่อนอันนี้ยีสต์นะครับแป้ง1 กิโล นะครับตอนนี้ก็อากาศหนาวนะครับ หนาวประมาณสัก8 องศา 6 องศานะครับ อันนี้แอมโมเนียนะครับ1 ช้อนโต๊ะ เกลือ1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะครับ2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันนะครับน้ำมันพืชนะครับ2 ช้อนโต๊ะ ไข่ขาวนะครับ4 ใบนะครับจะใส่2 ใบก็ได้นะครับถ้าใส่ไข่2 ใบนะครับให้เราเพิ่มน้ำนะครับ น้ำนะครับไข่4 ใบต่อไข่4 ใบต่อน้ำ600 ถึง 610 กรัมนะครับ น้ำอุ่นนะครับเป็นน้ำอุ่นนะครับ น้ำนะครับ610 กรัมนะครับน้ำไม่ตายตัวนะครับน้ำนะครับถ้าเราใส่ไข่2 ใบนะครับเราก็จะต้องเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับเพิ่มน้ำเข้าไปอีกประมาณสัก
$65 for the
70 กรัมนะครับ อันนี้คือไข่4 ใบนะครับไข่ขาวนะครับ น้ำจะประมาณ610 กรัม615 กรัมนะครับน้ำไม่ตายตัวนะครับ
$30, $50.
แล้วก็คนๆอย่างนี้ให้เข้ากันนะครับ
You do two of them.
ให้น้ำตาลให้เกลือ ละลายเข้ากันนะครับ
Noodle, yeah. Pad thai, pad thai.
นี่นะครับ เราก็เตรียมน้ำไว้นะครับก็จะจุ่มมือนะครับ
Pad thai, stir fried noodle, chicken fried rice,
แป้งที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ
chicken wing, and a chicken.
เราจะหมักแป้งไว้ประมาณ
$70.
ไม่เกิน2 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอากาศร้อนก็จะประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วค่อยมากลับแป้งนะครับ
$5 and I give you $5 extra for the chicken.
นี่นะครับ
$65 and I give you $5 extra
ให้นวดแบบนี้นะครับสำคัญนะครับ
$70.
ปาท่องโก๋เราจะออกมาสวยหรือไม่สวยนะครับ
$65.
ก็ขึ้นอยู่กับ ขั้นตอนนวดนี้นะครับ สูตรนี้จะได้ปาท่องโก๋เยอะนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับน้ำ
Pad Thai, chicken fried rice, stir fried noodle.
แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้ใช้ไม้พายคนก่อนนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาซาวนะครับ ซาวหรือนวดนะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ
Equal 64. See?
แบบนี้นะครับ
That's my $20 you forgot to put on my bank.
แบบนี้นะครับ
$65 first. I give you $65 first and I give $5.
ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ซาวดึงดึงดึงนะครับสะบัดสะบัดนะครับ ให้แป้งเขาเข้ากันนะครับ
First I give you $65.
แบบนี้นะครับ
And then I give $5
แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเราจะไม่นวดแป้งให้เหลวมากนะครับ เพราะว่าการนวดแป้งให้เหลวมากเนี่ย เมื่อเราหมักไปแล้วมันก็จะอ่อนตัวลงไปนะครับ พอไปขึ้นรูปแล้วมันจะขึ้นรูปยากนะครับ ถ้าเรานวดแป้งอ่อนเกินไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็ใส่ถุงสวมนะครับ เราจะหมักแป้งไว้ไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ ก็จะประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ พอถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็จะมากลับแป้งนะครับ พอกลับแป้งเสร็จนะครับ เราก็จะหมักต่ออีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ เราจะหมักแป้งไว้ไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอากาศหนาว มาดูนะครับ แป้งเมื่อเราหมักครบเวลานะครับ1ชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราก็จะมากลับแป้งนะครับ หรือว่าจะนวดแป้งรอบที่2นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมากลับแป้งนะครับ น้ำนะครับก็จุ่มมือนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ เมื่อเรากลับเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะหมักต่ออีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับ หรือไม่เกิน1ชั่วโมงครึ่งนะครับ พอถึงเวลานะครับ1ชั่วโมงครึ่งหรือ1ชั่วโมงนะครับ เราจะปูใส่ถาดหรือปูใส่กระดานนะครับ จะใส่ถุงปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ หมักต่ออีกนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับมาดูวิธีปูแป้งนะครับเมื่อเราหมักรอบที่2ครบเวลานะครับ หมักรอบที่2นะครับ1ชั่วโมง หรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เมื่อครบเวลานะครับเราก็จะมาปูใส่ถาดนะครับ หรือจะปูใส่กระดานก็ได้นะครับ ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้อง ให้บางมากนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะพักในถาดนะครับประมาณ20นาที30นาทีหรือ40นาทีหรือ1ชั่วโมงนะครับแล้วแต่แป้งที่เรานวดเนี่ย มีความเหนียว มีความแข็งนะครับ มีความอ่อนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าแป้งเราอ่อนนะครับเราก็ไม่ต้องหมักนานนะครับ ถ้าแป้งเราแข็งนะครับเราก็จะหมักนานนะครับ เราก็แบบนี้นะครับ นี่นะครับเราจะพักนะครับในถาดหรือในกระดานอย่างนี้นะครับ ก่อนนะครับก่อนที่เราจะขึ้นรูปนะครับ